ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Squid Game สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็ ถูกชักชวนเข้ามา เล่นในเกม ลุ้นตุ๋ย2ครับผม ก็ผมมีความจำเป็นนะครับผมที่จะต้องใช้เงินมหาศาล ซึ่งผมได้เจอคนแปลกหน้า ชักชวนให้ผมเล่นตะกี้กับเขา แล้วผมก็แพ้ แล้วผมก็โดนเงิน ฟาดเข้าหน้าผมครับผม ผมก็เลย ต้องเข้ามาอยู่ในนี้ครับผม เพื่อจะเอาเงินมาปลดหนี้ที่ผมสร้างไว้นะครับ มาฮะ ก็อีกไม่ช้าเกมก็จะเริ่มแล้วนะครับผมอ้าวมาดูเวลาตรงไหนอ๋อ3 วิครับผม ไปฮะ อุ้ย มาครับผม ฉันแปลภาษาโดยอัตโนมัติในแชทนะฮะ ก็เดินแอคหน่อยนะครับ ตอนนี้หมูยังไม่มีเงินเลยนะ เฮ้ยเฮ้ย มาครับทุกคน โอ้ย ฉากบนโต๊ะเท่ นี่ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดี เอาดี เอาดีโคตรเท่ครับทุกคน
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
ฉันต้องการที่จะขยายเวลให้ถึง คุณทุกคน ทุกคนที่นี่จะเข้าร่วม 6 เกมที่แตกต่างกันใน 6 วัน <gasps> ฉันจะต้องเป็นผู้เล่นที่เหลือรอดให้ได้
บ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรคอะไรวะกูถามจริงเหอะ
มาฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำถึงครับทุกคนทำถึง มาฮะ อุ้ย มีผู้คุมเดินแบบนี้นะ โคตรเท่ครับทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงเลยเหรอ ไวไปเปล่าน้อง เฮ้ยเขียวครับ ผมหยุดก่อนเลยแล้วกัน นิ่งไว้ ไปฮะ เขียว หยุดฮะ โอ้ยตายเยอะนะ ผมว่าตายเยอะตรงเนี้ย โอ้โห ไอ้โดน ไม่เคยตายไหมเนี่ย อย่างฮะรอดเยอะอยู่นะ เลดไลท์ผมหยุดกันเลย เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นมีคนหมอบเลยนะ มันไม่มีหมอบนี่หว่า ไปฮะ โอ้ย ผมจะหยุดทำไมวะ ชิบหายแล้วทุกคนเหลือ35 วิ ไปฮะ อุ้ย อุ้ย ผมยังรอดอยู่ ชิบหายแล้ว เหลือ20วิครับ อุ้ย10วิครับผม เหลือ10วิ เฮีย เฮ้ย เฮ้ย เกือบ เกือบแล้ว ขอชกทีหนึ่งดิ ไปฮะด่านที่2ครับผม อุ้ยด่านแรกผมก็เกือบตายแล้วนะ ผมขอเดินแบบแอ๊กแอ๊กออกแล้วออกหน่อยแล้วกัน <laughs> อุ้ยทุกคนเงิน มาฮะโอ้โหตอนนี้เงินรางวัล1.6 ล้านนะครับผมเหลือผู้เล่น22คน เฮ้ย เอาว่ะเอาว่ะ สวัสดีนาย ทำไมนายถึงมาเล่นที่เนี่ย ยังไม่ทันได้คุยเลยฮะ มาฮะเกมที่2ครับผม เฮ้ยเกมแกะน้ำตาลครับ1 2 3 4 5 6 7นี่ฮะโอ้ยง่ายอยู่ฮะง่ายอยู่ ไปฮะ เอ้าแล้วมันแก่ไงอ่ะอ๋อมาแล้วฮะ โอเคฮะ ค่อยๆฮะ อุ้ยอุ้ย โอ้เวลาเหลืออยู่นะครับ นาทีครึ่ง ผมว่าผมต้องการความตื่นเต้นว่ะผมเจาะตรงกลางนิดหน่อยแล้วกัน
มึงบ้าหรือเปล่า
<laughs> อีไม่ทำทำไมวะ ไปฮะ1 นาทีครับผม โอ้ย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 โอ้ใส่แชทเฉย ค่อยๆฮะ เวลาเหลือเยอะครับ ไม่ต้องรีบครับ ไปฮะโอ้โหเสียงปืนกระหน่ำเลยนะ โอ้ยเรียบร้อยครับ นี่ฮะ อี เดินแอคเลยแล้วกัน นี่ฮะผมขอเดินแอคออกหน่อยละกัน กูเท นี่ฮะโอ้ยตรงนี้เงินเหลือผู้เล่นกี่คนอ่ะ เอ้ยรอดทุกคนผมว่ารอดทุกคนแน่เลย22คนฮะเหลือเท่าเดิม เอาเรื่องฮะมีแต่คนตึงๆครับผม เฮ้ย ปีนเตียงแบบนี้เลยเหรอเฮ้ยเจ๋งว่ะทุกคน มาฮะ สวัสดีทุกคน อ๋อไม่มีใครตายจริงเอาเรื่องครับทุกคน เอาตายหนึ่งโอเคครับเงินรางวัลเพิ่มขึ้นมา100,000นะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอะเฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรครับทุกคน พวกผมแอบใต้เตียงก่อนนะ เกิดอะไรอะ หรือว่ามันต้องฆ่ากันครับ <laughs> เฮ้ยไม่ใช่ละ ผมนี่มั่วจัด เฮ้ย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  เฮ้ยแล้วทำไมไอ้นี่ถือปืน อะไรอะผมงงอะ ผมแอบก่อนเลยแล้วกันดูดิ ดูดิทุกคน ผมงงอะ เฮ้ย ดูดิ โอ้ อะไรอะ อ๋อมาเกมต่อไปครับผม มาครับ เฮ้ย โคตรเท่ เฮ้ยดูดิทุกคน โคตรเท่อะฮะ โอ้โห3 วิครับ เริ่มครับ ผมเปิดก่อนเลยเปิดก่อนได้ปูด มาฮะเกมแรก อ๋อโยนตะกี้ครับผม สุดแรงเลยฮะ อุ้ย ไปครับผม ผมผ่านคนแรกนะ โอ้ โอ้ย ประมาณนี้ฮะอุ้ยไปครับไปต่อ อุ้ย เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะผมทำเวลาดีอยู่นะ อันนี้อะไรเอ่ยโอ้เก็บหมากครับ อ่ะโอ๊ยโอเคครับ ต้องกดให้ตรงสีเขียวนะโอ้ยชิบหายแล้วกู ไปฮะ โอเค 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 สวยครับ อุ้ยผ่านแล้วเหรอไปฮะ ยังไม่มีใครไปก่อนผมนะ ผมทำเวลาดีนะ อันนี้อะไรเอ่ยอ๋อโยนลูกข่างฮะ อุ้ยหมุนครับ สวยสวยพนุ่มวิ่งนะฮะ ก็เดาะเลยครับผม โอ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อนี่ครับโอเค ได้ ไปอีกครั้งหนึ่งโอ้ย ชิบหายละ โอเค อือฮึ สวยครับ อีกครั้งหนึ่งครับโอเคครับผม ผ่านชิวๆครับผมเหลือ1 นาที ผมจอดดูคนอื่นก่อนละกันผมวิ่งกลับได้ไหม นะครับผมขอดู <laughs> ผมดูขอดอกกันนะ <laughs> มาฮะเออเฮ้ยดอกข้องเฉย เอาฮะโอ้โห โคตรเท่ครับ ดูคนนี้ดอกต่อนะ เดี๋ยวนะทำไมเขา อ๋อไปแล้วเหรอ โอเคฮะ อุ้ยคือคนนั้นเขายังเล่นหมากเก็บเลยนะผมไปดีกว่า นี่ฮะ ก็รอดแล้วนะครับผม ไปกันที่ด่านต่อไปเลยฮะ เอ้า อ๋อโอเคครับ เหมือนเดิมฮะเดินแอคออกไปหน่อย เหลือกี่คนเอ่ยเหลือ16คนครับ เงินรางวัล2,200,000แล้วนะ เอาเรื่องฮะ ชุบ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  ปุ๊บ เฮ้ย โคตรเท่ นี่ฮะ เงินรางวัลต้องเป็นของฉัน สวัสดีทุกคน สวัสดีครับ ผมดีดวิ่งอยู่คนเดียวนะตอนนี้ เฮ้ยอันนี้มัน นี่จัง โอ้ยเฮ้ย2,500,000ครับผมเหลือผู้เล่น13คนนะ นี่ฮะ เงินยังไม่เต็มหมู่เลยนะ อ้าว สีแดง MMG อีก อะไรฮะ เฮ้ยมาครับผมเกมต่อไป เกมอะไรเอ่ย เฮ้ยเกมอะไรอ่ะทุกคน สิบผ่าละ ทำให้เพื่อนตายเปล่าเนี่ย สิบแล้วครับผม เอาวะเอาวะผมจะแบกทุกคนสิบผ่าแล้วทุกคน โอ้โหไวจังไวจัดเลยว่ะ ชิบหายแล้วผมไม่อยากถ่วงทีมอะ ชิบหายแล้ว พลาดอีกแล้วกู ฉันไม่อยากตายฉันอยากมีชีวิต โอ้โหไวจังวะ เมื่อไหร่เกม ไปฮะ โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหทุกคน เริ่มเป็นความเครียดแล้ว <laughs> ชิบหายแล้วผมไม่อยากดูทีม ไปฮะโอ้โห เอาชัวร์ไว้ก่อนครับ โอ้โห โอ้โหเฮ้ย เฮ้ยผมรอดนะ อุ้ย เฮ้ย ผมรอดนะเงินรางวัลมาฮะ เงินรางวัล3 ล้านนะครับผม3,300,000เหลือผู้เล่นเฮ้ยเหลือกี่คนอ่ะเหลือ5 คนครับผม เอาว่ะตึงว่ะตึงว่ะ ตึงว่ะตึงว่ะ ในร้านนี้มีอะไรให้ซื้อบ้างครับ เครื่องสำอางเหรอคืออะไรอ่ะอ๋อหน้ากากครับผม อันนี้เกมอะไรเอ่ย โอ้โห อ๋อ เฮ้ย ไปฮะ <laughs> มีคนหมอบดูกระจกเลยนะคุณ อ๋อทางนี้ อันนี้ครับผม โอ้โหผมมีความจำเป็นนะครับผมที่จะต้องใช้เงินมหาศาลเพื่อจะเอาเงินมาปลดหนี้ที่ผมสร้างไว้นะครับ มาฮะ ก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมผมไม่สามารถเอาเงินมาใช้หนี้ให้ตัวเองได้นะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับ